แทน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 พี่น้องคะดวงดีมากนะทุกคน ได้ลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องคะ อุบไว้ก่อนว่าเราได้กี่บาทเราจะไปขึ้นเงินกันค่ะทุกคนแล้วจะเอาเงินไปเฮ็ดหยังค่ะพี่น้องคะรอติดตามกันนะทุกคนนะ สาวอุบลอยู่ระยองสวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้าพี่น้องจ้าเจอกันว่าอีกแล้วนะคะทุกคน เป็นโซเฟอร์ค่ะพี่น้องคะกำลังจะไปคืนเงินค่ะวันนี้วันที่สองนะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรามาลุ้นกันว่าอ้อยถูกรางวัลอย่างค่ะเต้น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 สองใบค่ะพี่น้องค่ะ ห้าเจ็ดเก้าพี่น้องแปดพันเนาะหักสามเปอร์เซ็นต์แต่น้องอ้อยยังไม่ได้เอาเงินมาใช้นะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวน้องอ้อยจะพาทุกคนดูว่า เราจะไปซื้ออย่างพี่น้องเราจะไปซื้ออะไรเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรอย่างสินะคะขอบคุณไอเฮียด้วยนะคะผู้โชคดี <laughs> ว่ามันคอยโชคดีดิเราจะไปขึ้นเงินกันค่ะพี่น้องค่ะอยู่มาบตาพุดนี่แหละสามตัวหน้าเนาะรางวัลสามตัวหน้า สี่พัน บาทสองใบก็ แปดพัน หัก สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้องค่ะก็จะเหลือ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน ตืดๆๆๆเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่บาทค่ะพี่น้องค่ะไปกันเลยทุกคน เราก็เตรียมเงินไปเลยเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ สองร้อยสี่สิบบาทเนาะค่ะค่าธรรมเนียมอ้อยจะได้ แปดพัน เต็มๆค่ะพี่น้องค่ะไปเราไปขึ้นเงินกันที่มาบตาพุดหัก สามเปอร์เซ็นต์ เป็นสองร้อยสี่สิบอ้อยจะได้ เจ็ดพัน เจ็ดร้อยหกสิบ แต่น้องอ้อยเตรียมไปสองร้อยค่ะพี่น้องค่ะสองร้อยสี่สิบเนาะไปเราไปขึ้นเงินกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนแต่ก่อนอื่นเพื่อความมั่นใจเราต้องตรวจรางวัลก่อนนะเผื่อเราโดนรางวัลอื่นนะคะทุกคนจิ้มเข้าไปดิ ตรวจหวยวันที่สอง หนึ่งสิงหาเนาะหกเจ็ดเนาะ เลขที่ห้า เจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้าสาม ห้าเจ็ด นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนยินดีด้วยคุณถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวนี่อยู่มาตะปุระป่ะเราไปขึ้นเงินกันเลยพี่น้องค่ะว้าวว้าวว้าวดีใจที่สุด <laughs> นี่ดีหาเจ็ดเก้า <laughs> ดีใจทุกคน
ไปไปกรุงเทพใช่ไหมคะ กรุงเทพใต้สะพานลอยมีมี
รถตู้เหรอ ค่ะเรียงเบอร์
เป็นรถตู้ถ้ารถมินิบัสตรงนู้นถ้าไปสีเขียวอะค่ะ รถตู้ก็ตรงนี้ถ้ามินิบัสตรงนู้นระยองทัวร์ตรงนู้น
ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ แปดพันเต็มเพราะน้องอ้อยให้ เพิ่นสองร้อยสี่สิบน้องอ้อยอยากได้เงินเป็นก้อนแบบนี้นะคะทุกคน โอเคเราไปลุ้นกันว่าอ้อยจะไปทำอะไร <laughs> ดีใจค่ะพี่น้องค่ะ ว้าวว้าวว้าวทุกคนทำงานเกือบครึ่งเดือนนะถึงจะได้ขนาดนี้เนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะพี่น้องปะเราถึงเวลาแล้วน้องอ้อยทำธุระอะไรเสร็จหมดแล้วนะน้องอยู่ ตลาด กันทรารมย์เราไปดูทองกันตามที่ทุกคนอยากที่น้องอ้อยบอกพี่น้องไว้ค่ะพี่น้องคะเราไปดูกันว่าน้องอ้อยจะไปซื้อ ซื้ออะไรเนาะไปเบิ่งว่าเฮาสิถ่ายคลิปได้บ่ถ้าถ่ายบ่ได้เฮาก็สิบ่ถ่ายเนาะพี่น้องค่ะไป เรามาเลือกลาย สลึงจักบาทก่อนค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบจ้า
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบบาท แต่ไม่ต้องเพิ่มตังค์เนาะน้องอ้อยขอเลือกก่อนว่า จะเอาลายไหนค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่ใจฟูเพราะว่าถ้าเอาไว้ก็คือ หมดแบบไม่รู้ตัว รอยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สรุปเพิ่มเงิน หนึ่งเอ้ยสองพันเนาะสองพัน กว่าบาทค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะไว้ซ้ำดีค่ะ บ๊ายบาย